ดิ
เอาละครับออกมาแล้วในประเภทของเรือแคนูสองคนชายในรอบชิงชนะเลิศในโลที่หนึ่งระยองในนามของสิทธิ์โค้ชบอยสุรศักดิ์อุทัยศรีกับธีรพงษ์ราชคำแหงหมายมั่นปั้นเหมือว่าเที่ยวนี้จะคว้าเหรียญทองได้หรือไม่ได้เพราะว่ามีกระดูกชิ้นโตจากจังหวัดระนองในนามของพานุเดชเพชรมีค่ากับสิบปีพันลำยองขวางลำอยู่แล้วก็เหลือลำปางสุรชัดเทพพยากับวรธรรมบุญยุหงษ์แล้วสมุทรปราการนาวีมีชื่นกับวรไทยหมอนใหม่ไว้บอกว่าในเที่ยวนี้ต่างคนต่างตีต่างคนต่างช่วยเอาละเว้ยเรียกว่าสมัครสมานสามัคคีมาแล้ว
เอาละเว้ยมาดูที่ว่าเป็นเที่ยวชี้ขาดของทางด้านละหนองว่าจะขึ้นเป็นหยิบสี่เหรียญทองให้กับตัวเองได้หรือไม่ดูที่ว่าทางด้านละหนองในนามของพานุเดชเพชรมีค่าในเมื่อจับคู่กับสิบริตพันลำยองแล้วทางด้านทางด้านละนองก็เหมือนเสือติดปีกขึ้นมาอีกเรียกว่าสิบริตพันลำยองนั้นผอยฟ้าผอยฝนช่วยกันพายได้เหรียญทองผอยฟ้าผอยฝนไปด้วยละเว้ย
ก็ดูที่ระยองระยองสุรศักดิ์ อุทัยศรีกับธีรพงษ์รามคำแหงจะสู้ได้หรือเปล่าต้องถามดูว่าสปิริตเพชรมีค่ากับพานุอัพ สปิริต
ไปแล้วไปแล้วหมวดสารไปแล้วไปแล้ว
พันลำยองครับ เอาแล้วสุรเดชเพชรมีค่าเอาว่าไงอยู่ตรงไหนไปแล้วพานุเดชเพชรมีค่าจะไปได้หรือเปล่าต้องถามจังหวัดระยองเล็กถามจังหวัดลำปางสมุทรปราการดูเอาแล้วเว้ยไปเรื่อย
ไปแล้วไปแล้วหมวดสารหมวดสาร เอาแล้วเว้ยไปแล้วไปแล้วหมวดสารไปแล้วบอกว่าบอกว่าไม่ต้องไปอ่านชื่อตาก็มองไม่เห็นนะไม่ต้องอ่านชื่อดูจังหวัดอย่างเดียวเอาดูไม่ประทับใจไปนั่งหน้าแล้วเว้ยไปนั่งข้างหน้าแล้วเว้ยดูที่ว่าตอนนี้เชียร์ออกหน้าออกตาแล้วทีมเรือทางใต้นะทางด้านละนองเว้ยตอนนี้ดูที่ว่าทางด้านลำปางแล้วก็ระยองไล่บทไล่บีไล่ขยี้กอดคอกันขึ้นมาแล้ว
เอาเลยเหรียญทองบอกว่าในนามของจากจังหวัดระนองบอกว่ายังนำอยู่ยังนำอยู่บอกว่าเหลือดีไม่ธรรมดาเพราะว่าเจ้าของสี่เหรียญทองไปแล้วในนามของพานุเดชเพชรมีค่าเอาเลยมาดูที่ว่าทางด้านของเหรียญทองแล้วว่าจะใสๆแต่ว่าเหรียญเงินจะเป็นใครหนอเหรียญเงินจะไปหนอระหว่างทางด้านลำปาง
เหรียญเงินยังไม่เท่าไหร่แต่ว่าเหรียญทองแดงระหว่างสมุทรปราการกับระยองกำลังเข็นกันอยู่ไว้ตอนนี้เอาไว้เหรียญทองแดงระยองระยองจะหยิบได้ไหมจะยองจะหยิบได้ไหมทางด้านสมุทรปราการไม่ยอมเว้ยระยองจะเอาต้องกระทุกระยองจะเอาต้องกระทุกระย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 องกระทุก พวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัยกระทุ้งแล้วแต่ว่ามันไม่ทันจริงๆครับคุณพี่
แม่ โอ้โหก็เป็นนั้นว่าระยองคว้าเหรียญทองลำปางเหรียญเงินแล้วก็สมุทรปราการคว้าเหรียญทองแดงครับ
ครับ
ส่วนระยองนั้นคว้าลำดับที่สี่ไปครอง แม่นิดเดียว โอ้โหนั่งแบแต่เลย
หมดเลี้ยวหมดแรง
หมดแรง หมดแรงเลย
อ่า
หมดแรงเลยแบแต่เลย และตอนนี้พานุเดชเนี่ยคว้าไปแล้วสี่เหรียญทองแล้ว
ใช่
แล้วมีโอกาสที่จะหยิบหกเหรียญทองด้วยนะสองร้อยเมตรนี่ลงทั้งเดี่ยวทั้งคู่อีกอะ
นะ อ่า
โอ้โห แม่ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดานี่พาผู้จัดการทีมดังไปด้วยนะ
ใช่
ใครอะ
ก็อาจารย์
กำพล
กำพล
นะ
อ่า
โอ้โห
นามสกุลอะไรล่ะ
นามสกุลไม่รู้จำไม่ได้
พันลำยอง
อ๋อพันลำยอง
นามสกุลเดียวกับคนคนนี้แหละ
นามสกุลเดียวกับซิปิลิตพันลำยอง
อ่าเป็นอะไรกัน
อ๋อ ไม่รู้ เป็นพี่น้องกันเป็น
พี่น้องกันหรือเปล่า
อ๋อเป็นพี่น้องกัน
พี่น้องกัน
เป็นลูกฮะ
โอ
<laughs>
อ่า
้
สปิริตแอคชั่นเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวน
เหรอ อ๋อนึกว่าเป็นพี่น้องกัน
อ้าว อ่า
ซิปิลิตเนี่ยเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวน
ใช่
ส่วนพานุเดชเพชรมีค่าเนี่ยเป็นลูกศิษย์หัวแก้วหัวแหวน
แหวนอาเพชร
ศิษย์ก้นกุฏิ
เพชรมีค่าตอนนี้ทำให้ทองมีค่าแล้ว
ใช
โอ้โห่
สีทอง
ก็ไม่รู้ว่าพานุเดชเดินไปไหน